เปิดตัวแล้ว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ Minorchange ใหม่ล่าสุด เปิดตัวในประเทศไทย ราคาเร้าใจแบบสุดยอด เกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูกัน ซีร่า ลูกหมากคุณภาพสูงเพื่อทุกสภาพการขับขี่ ลูกหมากซีร่าชัวร์กว่าทุกเส้นทาง มีจำหน่ายในร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วไป สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะ มาดูรถยนต์เปิดใหม่ล่าสุดในตลาดประเทศไทยเราก็คือ TOYOTA บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น Minorchange ใหม่ล่าสุดเลยทุกท่าน เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเราราคาเร้าใจด้วย เป็นยังไงจะค่อยไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นนะครับมาดูทางด้านของรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการเลยก็คือ TOYOTA บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ หรือว่า บี แซด สี่ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ Minorchange เป็นสมัยครับ เป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันจากค่าย TOYOTA ที่ทุกท่านรออยู่นะครับ รถรุ่นนี้จะเป็นการนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ โอ้โห งานนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ถ้าเกิดว่ารถมาจากประเทศญี่ปุ่นนี่งานเนี้ยบสุดยอดแน่นอนนะฮะเปิดมาสองรุ่นนะครับ ราคาเร้าใจทั้งสองรุ่นเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่ตัวแรกก็คือ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ตัว Long Range เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ทุกท่านฮะ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท โดยสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวเริ่มต้นนี้นะ ได้มากถึง สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดไปถึง สองร้อยหกสิบเก้า นิวตันเมตร ระยะการวิ่งมากถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ โอ้โห โหดขั้นสุดเลยเพื่อนไหมครับ ตัวเริ่มต้นนี่ สองร้อย กว่าแรงม้านะครับ แล้วชาร์จไฟนี่ หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จสุดยอดจริงๆ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวท็อปสูงสุดของทางด้าน บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะ ก็คือทางด้านของตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ Long Range เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ แรงม้าตัวท็อปนะฮะ สามร้อยสี่สิบสาม แรงม้า โอ้โห แรงกระฉูดโลกเลยฮะ สามร้อยสี่สิบสาม แรงม้า สามร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ระยะการชาร์จอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ ตัวท็อปสูงสุดเนี่ย ราคาเปิดตัวในไทยอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาททุกท่าน โอ้โห ราคาดีเหลือเชื่อเลยนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสูงสุด หนึ่งล้านหกแสน บาทนะครับ โดยที่ TOYOTA Motor ประเทศไทยนะครับ เข้าโครงการ อี วี สามจุดห้า ภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับเงินสนับสนุนเนี่ยคันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ จากภาครัฐของประเทศไทยเรา โดยจะมีการเริ่มผลิตเป็นกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรุ่น TOYOTA Hilux Travo อี วี นะฮะ คืนตามเงื่อนไขในช่วงปลายปี สอง พันยี่สิบห้า นี้นะครับ โอ้โห เงื่อนไขรายละเอียดเพื่อนสมาชิกครับ ต้องบอกเลยนะว่าน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเข้ามาตรการ อี วี สามจุดห้า นะฮะ แล้วก็มี spoil ให้พวกเราได้รู้ด้วยนะครับ ว่า Travo กระบะรุ่นใหม่ล่าสุดของด้านของ TOYOTA จะมี อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห นี่เปิดตัวใหม่ แต่ spoil รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งด้วยสุดยอดจริงนะครับ มาดูข้อมูลเบื้องต้นเพิ่มเติมอีกนะครับ ทางด้านของตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นี้นะฮะเขาตั้งเป้าหมายที่จะมียอดขายมากถึง หกพัน คันในช่วง หนึ่ง ปีแรกนะครับสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนจองล่วงหน้าก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะครับ ก็จะเริ่มมีการส่งมอบให้แต่ลูกค้าตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ และก็รับสิทธิพิเศษอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะฮะจะรับส่วนลดสูงสุดนะครับ เป็นเงินสดเนี่ยมากถึง สองหมื่น บาท ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห นี่มาพร้อมรับประกันมาตรฐานจาก TOYOTA นะฮะ รับประกันคุณภาพตัวรถหรือ warranty ห้า ปีเรียกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล รับประกันแบตเตอรี่นะครับ นาน แปด ปีเรียกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน ห้า ปีเพื่อนสมาชิกครับ โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าทางด้านของ TOYOTA นะฮะ รับประกันนี่โหดขั้นสุดอยู่แล้วนะครับ ศูนย์บริการก็เพียบเลยนะครับ นี่คือข้อได้เปรียบของ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ตัว Minorchange นะครับ และใครที่จองอยู่เร็วๆนี้นะครับ ได้รับรถแน่นอนเขาจะค่อยๆทยอยส่งรถไปนะครับ อุณหภูมิตลาดประเทศไทยเรานะฮะ รถในกลุ่มนี้ต้องบอกว่า โอ้โห มี TOYOTA กระโดดเข้ามาด้วยแล้วนะฮะ รถ อี วี ตลาดประเทศไทยเรานะครับมันหยดแน่นอนนะครับ แต่ขออนุญาตแบ่งภาพให้เห็นแบบนี้นะฮะ ทางด้านของตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ จากที่ข้อมูลที่แจ้งตรงนี้ก็คือเขาอยู่ในมาตรการ อี วี สามจุดห้า นะครับ ก็คือมาตรการของ อี วี ในปีหน้านะฮะ ส่วน อี วี ที่อยู่ในประเทศไทยเราณปัจจุบันนี้นะครับ จะเป็นมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ ก็คือมาตรการเมื่อช่วงประมาณสัก สอง ปี สาม ปีที่ผ่านมานะครับ หรืออาจจะเป็นปีนี้ คือช่วงนี้นะฮะ อี วี สามจุดศูนย์ เนี่ยจะหมดมาตรการแล้วสิ้นปีนี้นะครับภาพที่ออกมาเพื่อนสมาชิกก็จะเห็นภาพนะฮะ ตอนนี้โอ้โหสู้กันยับเลยเพื่อนสมาชิกครับ มากันหมดหน้าตักเลยนะครับ ทั้งรถแหลกแจกแถมนะฮะ คือทุกคนเนี่ยตั้งว่าจะขายกันให้หมดให้ได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคันไหนขายไปนะฮะ ก็ต้องมีการผลิตคืนนั่นเองนะครับ ก็เลยต้องเร่งระบายสต็อกกันสักหน่อยนะฮะ แต่นี่น่าจะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ในตลาดประเทศไทยเราใน อี วี สามจุดห้า ก็คือ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นี่แหละครับ จะขายปีหน้ามาตรการปีหน้านะครับ มารุ่นแรกเลยแล้วเป็นแบรนด์ใหญ่ซะด้วย TOYOTA นะฮะ แล้วก็มี spoil ให้เราได้เห็นด้วยนะครับ ว่าจะมี TOYOTA Hilux Travo ที่เป็นกระบะ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดรุ่นเดียวแต่รู้ถึง สอง รุ่นเลยสุดยอดจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูตรงนี้สักนิดแล้วกันนะครับ ภาพตรงนี้ อี วี สามจุดห้า นี่มาแล้วรุ่นแรกนะครับ ทีนี้ขออนุญาตย้อนพาทุกท่านมาดู อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ ตอนนี้รถ อี วี ในตลาดประเทศไทยเรานะฮะ ภาพอย่างที่เห็นเนี่ย โอ้โห แบบลดราคากันเละเทะเลยนะครับ ขออนุญาตพาทุกท่านไปดูราคาแต่ละรุ่นแล้วกันนะครับ เผื่อใครนะฮะ ทนไม่ไหว รอไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้โห อยากจะรับรถปีนี้นะครับ รถ อี วี บ้านเราราคาถูกๆ เยอะมากเลย และเป็นรถอเนกประสงค์ทั้งนั้นเลยสุดยอดจริงนะครับ อ่ะ มาดูแต่ละรุ่นเลยกันนะครับ อ่ะ พามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะฮะ ก็คือทางด้านของ เอ็ม จี เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี นะครับหรือว่า เอส ห้า อี วี ตัวเริ่มต้นตอนนี้ตัว D Plus นะฮะ ราคาตอนนี้ปรับลงมาเหลือเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห นี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าตลาดประเทศไทยเราสะเทือนทันทีเลยนะครับ เพราะว่าราคานี้แถม home charger ให้ด้วยนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้อีกต่างหาก สุดยอดจริงนะฮะ แล้วก็ตัวรองท็อปเป็นตัว X Plus Sunroof นะครับ ราคาเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดเนี่ยเป็นตัว V Plus Sunroof นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหดีเหลือจะเชื่อเลยนะครับ ทางด้านของ เอ็ม จี สุดยอดจริงๆ เอามาดูรุ่นถัดมานะฮะ รถอเนกประสงค์เนี่ยก็คือทางด้านของ บี วาย ดี Atto สาม นะครับ บี วาย ดี Atto สาม ยังอยู่นะฮะ ตอนนี้ส่วนลดสูงสุด สองแสน บาทนะครับ ทำให้ บี วาย ดี Atto สาม ตัวเริ่มต้นราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดนะฮะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาดีเหลือเชื่อเลยนะครับ และรถเนี่ยโอ้โหขนาดน่าใช้มากเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับอ่าแล้วก็มาดูรุ่นถัดมานะครับ เป็น Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ รถอเนกประสงค์โอ้โหสู้กันยับเลย อี เอ็กซ์ ไฟว์ ถือว่าเป็นรถที่ดีมากๆ แต่ราคาณปัจจุบันถูกเหลือเชื่อนะครับอ่าทางด้านของ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะ ส่วนลดสูงสุด สองแสน บาท ตอนนี้ราคาจะเหลือเพียงแค่ตัวเริ่มต้นนะฮะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถือว่าเป็นสเปคที่ได้มานี่โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนสมาชิกครับ เพราะว่าคันนี้นะฮะแรงม้าแรงตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ สองร้อยสิบแปด แรงม้า ราคา หกแสน กว่าบาทนะครับ ได้ สองร้อยสิบแปด แรงม้าเลย และระยะการวิ่งนะฮะมากถึง สี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ นี่คือตัวเริ่มต้นนะ แบบโหดนะครับ ส่วนตัวท็อปสูงสุดของเขาเนี่ย โอ้โห มีแต่คนชมว่าสุดยอดนะครับ ก็คือทางด้านตัว อี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัว Max นะฮะ ตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แรงม้า สองร้อยสิบแปด แรงม้านะครับ ระยะการวิ่ง สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ โอ้โห โหดสุดๆ แล้วก็มาดูรุ่นถัดมากันนะครับ ก็คือ Jaecoo ไฟว์ อี วี นะครับ สำหรับรถอเนกประสงค์นะฮะ โอ้โห นี่คือตัวจุดชนวนเลยเพื่อนๆครับ Jaecoo ไฟว์ อี วี ตัวเริ่มต้น ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับตัวเริ่มต้นนะ แต่ว่าแถมที่ชาร์จให้ด้วยนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โหดสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดก็ไม่ข้าม หกแสน เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แถมที่ชาร์จให้ด้วย แล้วทางด้านของ Jaecoo ไฟว์ อี วี นะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ได้สเปคมานี่หลายท่านบอกนั่งตบมือปอแปะปอแปะเลยนะครับ เพราะว่าแรงม้าที่ได้เนี่ยมากถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า สามร้อย นิวตันเมตร แรงเหลือเชื่อนะครับ ระยะการวิ่งก็ถือว่าดีพอสมควรอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ นี่เป็นการเปิดมาตรฐานใหม่เลยนะครับ ของรถ เอส ยู วี บ้านเรานะครับ ได้สเปคดีราคาไม่แพง ถือว่านี่คือโจทย์ที่ต้องมาแก้นะฮะ หลายๆค่ายต้องมาแก้แน่นอนใน อี วี สามจุดศูนย์ แต่ตอนนี้แก้น่าจะไม่ทันแล้วนะฮะ เพราะว่าจะหมดมาตรการแล้วนะครับ อีกประมาณสักเดือนกว่าๆสองเดือนนี้นะครับ ก็คือหมดช่วงในงาน Motor Expo ไปเนี่ย ก็น่าจะไม่เหลือมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ แล้วนะครับ แล้วมารอลุ้นในปีหน้ากันนะครับ อี วี สามจุดห้า นะครับ ที่มีตัวเปิดใหม่ให้เราเห็นแล้วนะครับ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ จะมันขนาดไหนนะฮะ จะมีการต่อสู้แย่งชิงกันมันขนาดไหนในวันที่ TOYOTA ลงมาสู้ในตลาดรถ อี วี แล้วนะครับ มีทั้งรถอเนกประสงค์นะฮะ มีทั้งรถกระบะเข้ามาด้วยนะครับ TOYOTA มาแล้วต้องใช้คำว่าอย่างนั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ